สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลอง7อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับยะขงเบ้งค่ะ
และผมซุปเปอร์สุยขงเบ้งครับ
วันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวรถเก๋งหรืออีโคคาร์แล้วนะคะ เราจะมารีวิวกระบะ2แบรนด์นี้นะคะ วันนี้พี่เคมารีวิวยี่ห้ออะไรคะ
มิตซูบิชิครับ Triton Plus GLS นะครับตัวนี้
ของหนูเป็น Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว All New ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่า 2 แบรนด์นี้ 2 ยี่ห้อนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างอะไรกันบ้างนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับผม มิตซูบิชิ ไทรทัน Plus นะครับเป็นรุ่น 4 ประตู GLS นะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ TRITON คันนี้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับปี 2019 สีส้มครับผมมาดูด้านหน้านะครับกระจังหน้า 2 ชั้นนะครับสีบรอนซ์นะครับตัดโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับผมเป็นเลนส์ลูกแก้วนะครับแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running นะครับผม ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับและเสริมความเป็นสปอร์ตด้วยคิ้วโครเมียมที่กันชนหน้า สำหรับรุ่น GLS Plus
ตัวนี้นะคะคือตัว All New Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะคะ คันนี้นะคะเป็น Highlander 4 ประตูค่ะ เป็นตัว ZDVD มาที่ข้างหน้านะคะกระจังหน้า 2 ชั้นแบบโครเมียมโฉบเฉี่ยวด้วยไฟเลนลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ LED Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้า และเสริมความเท่ด้วยคิ้วโครเมียมค่ะ
เสริมความดุดันด้วยโป่งล้อขนาดใหญ่นะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวโครเมียม มือจับประตูโครเมียมทั้ง 4 บาน ชุดแต่งบันไดข้างจากโรงงาน ล้ออัลลอยขอบ 17 มาพร้อมกับยาง 245/65 R17
คันนี้เสริมความดุดันที่โป่งล้อนะคะ และยังมีกระจกมองข้างที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยว มือจับประตูโครเมียมทั้ง 4 บาน ชุดบันไดข้างแบบสปอร์ต ล้ออัลลอยขอบ 18 ยาง 265/60 R18
และมาดูด้านท้ายของเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับผม มาพร้อมกับมือจับฝาท้ายโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับ สปอยเลอร์หลังที่ฝาท้ายนะครับ พร้อมไฟเบรก และเสริมหล่อด้วยกันชนท้ายทรงสปอร์ต
เรามาดูด้านท้ายของ DMAX คันนี้เลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED มือจับฝาท้ายแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องมองหลัง กันชนโครเมียม และมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูภายในของ Mitsubishi Triton นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นเบาะผ้า two-tone นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ พวงมาลัย4ก้านนะครับ หุ้มหนังมาพร้อม multifunction และปุ่มรับสายโทรศัพท์ จอนะครับเป็นจอ 2 ดินนะครับ สามารถเล่น DVD USB MP3 AUX Bluetooth และก็มีกล้องมองหลังนะครับ แอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์แบบ automatic นะครับผม ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนัง ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้า และสามารถพับไฟฟ้าได้นะครับ
มาดูภายในของเจ้า All New Isuzu D-Max คันนี้ค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้าสามารถปรับสูงต่ำได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มหนัง มาพร้อมระบบมัลติฟังก์ชัน และถุงลมนิรภัยคู่หน้า วิทยุ 2 ดินสามารถเล่น DVD MP3 USB AUX ได้ ลำโพง 6 จุด แอร์เป็นแบบอนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ยังมีกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer ป้องกันการโจรกรรม กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า
ขุมพลังไมเวก clean ดีเซล 2.4 ลิตร 4 สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ตัวนี้เทอร์โบ VGS แปรผัน พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ แรงม้าให้มาที่ 181 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ 430 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบ ระบบความปลอดภัยมี ABS EBD และ BA
ขุมพลัง RZ4E เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 Blue Power DDI 4 สูบ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าที่ 3,000 รอบต่อนาที แรงบิดที่ 350 นิวตันเมตร ที่ 2,600 รอบต่อนาที เผาไหม้หมดจดกว่า ด้วยระบบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว Turbo VGS พร้อม Intercooler ระบบจ่ายน้ำมันแบบ Common Rail Direct Injection ผมกันที่ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มีระบบเบรก ABS EBD BA ถุงลมนิรภัยคู่หน้า
เป็นไงกันบ้างครับกับรถที่รีวิวไป หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาที่เต็นท์ขงเบ้งออโต้คาร์ได้เลยนะครับ
ค่ะของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจขงเบ้งออโต้คาร์ค่ะ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะขงเบ้งออโต้คาร์ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ
ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพครับผม
บ๊ายบาย